สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะที่เราจะทดสอบการเขียนโปรแกรมภาษา Python กับ Microcontroller นะฮะโดยที่เราจะใช้บอร์ด Microcontroller Raspberry Pi Pico เป็นหลักนะฮะคราวนี้ในการเขียนโปรแกรมแรกนะครับ ก็ไม่ยากนะฮะการเขียนโปรแกรมแรกเนี่ยให้เราเขียนโปรแกรม ติดต่อกับบอร์ด Microcontroller ให้ได้ก่อน นะครับโดยเราจะเขียนโปรแกรมโดยฝึกเขียนโปรแกรมจำลองบนเว็บ แล้วก็ศึกษาโครงสร้างภาษา Python ไปพร้อมกันนะครับการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายๆนะครับ ให้เรามองพอร์ต Output มองไมโครคอนโทรลเลอร์นะฮะนำพอร์ต Output มาใช้ และลองเชื่อมต่อหลอด แอล อี ดี กับพอร์ต Output ของไมโครคอนโทรลเลอร์ ถ้าเราส่ง logic หนึ่งออกมานะครับ แอล อี ดี ก็จะสว่าง ส่ง logic ศูนย์ แอล อี ดี ก็จะดับนะครับ ลองดูตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ลองปรับปรุงโปรแกรมที่ศึกษาจากตัวอย่างนะครับ ให้ทำงานได้มากขึ้นนะฮะ หรือมีหลอด แอล อี ดี เพิ่มขึ้น เราดูตามนี้เลยนะครับ
ครับ ถ้าเราเปิดโปรแกรมจำลองขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะพัฒนาโปรเจกต์โดยใช้ MicroPython นะฮะ ผมก็เลือกตัวนี้นะครับ พอเข้าสู่โปรแกรมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมจำลองขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีบอร์ด Raspberry Pi นะฮะ Pico ตัวนี้นะครับ ให้เราใช้งานนะฮะ โดยเราสามารถที่จะ zoom out zoom in ได้ครับ นะเพิ่ม ขนาดได้นะฮะสมมติว่าผมเอาเท่านี้ก่อนนะฮะ คราวนี้ผมจะลองทดสอบโปรแกรมอย่างง่าย นะจริงๆแล้วในบอร์ด Raspberry Pi Pico ตัวนี้นะครับ มี แอล อี ดี อยู่บนบอร์ดแล้ว นะฮะ คราวนี้ผมจะลองเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกนะฮะ เพิ่มหลอด แอล อี ดี เข้าไปหนึ่งหลอด นะคลิกตรงนี้แล้วก็เพิ่ม แอล อี ดี นะฮะ คราวนี้ถ้าเราจะใช้งานหลอด แอล อี ดี นะครับ หลอด แอล อี ดี ดวงหนึ่งนะฮะ หลอดหนึ่งเนี่ยต้องการแรงดันไฟฟ้าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะ แต่เนื่องจากบอร์ด Raspberry Pi ตัวนี้นะครับ แรงดัน output เนี่ยไม่สูงมาก และในการจำลองการทำงานนะครับผมขอตรงๆก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการเรียนรู้นะครับ ขั้วนี้คือขั้วแอนโนด แอนโนดนะครับเป็นกระแสไฟเข้าหรือขั้วบวกนะครับ แคโทดคือขั้วลบ เพราะฉะนั้นผมจะต่อแอนโนดกับ ขา output ใด output หนึ่งนะฮะของ Raspberry Pi นะฮะ ผมเลือกต่อกับตัวนี้นะฮะ ต่อกับ จี พี หนึ่ง นะผมคลิกตรงนี้นะครับ คลิกเอาไว้นะครับ แล้วก็ลากมาต่อเลยนะครับนะถ้าเราอยากจะ เลี้ยวตรงนี้นะครับ หักตรงนี้แล้วก็คลิกทีหนึ่งครับ แล้วเราก็ลากกลับมานะคลิกตรงนี้ปั๊บนะอันนี้ต่อขาแอนโนดนะฮะ ส่วนขานี้นะครับ เป็นขาแคโทดนะตัว C นี่คือแคโทดคือขั้วลบ ลองดูนะครับขั้วลบอยู่ไหน ground อยู่ตรงนี้นะฮะลากตรงนี้มาเลยนะฮะ จะเห็นว่าสายถูกเปลี่ยนเป็นสีดำเรียบร้อยเลยนะฮะ คลิกทีหนึ่งลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ โอเคครับ อันนี้เราก็ต่อวงจรเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ถ้าเราต้องการให้ แอล อี ดี สว่าง นะครับ ในการเขียนโปรแกรมเกี่ยวกับดิจิตอลนะครับ เราต้องส่ง logic หนึ่งออกมาที่ขา จี พี หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าผมเขียนภาษา Python นะฮะหรือเขียนด้วย MicroPython นะครับ จะต้อง import library ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็น library ที่ใช้ติดต่อกับบอร์ด microcontroller ตัวนี้นะฮะผมก็ import นะฮะ import นะครับ machine ครับ นะฮะ library machine ตัวนี้นะฮะ เป็น library ที่ใช้ติดต่อกับบอร์ด microcontroller นะจากนั้นนะครับ ผมจะกำหนดขาตัวนี้ครับ ขา pin หนึ่งตัวนี้นะฮะ ให้เป็นขา output นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ผมก็กำหนดให้ แอล อี ดี หนึ่งนะผมตั้งชื่อว่า แอล อี ดี นะฮะ ชื่อว่า แอล อี ดี หนึ่งนะครับ เท่ากับ นะฮะ เท่ากับนะฮะกำหนดขากำหนดขาเนี่ย ก็ไปเรียกใช้ method pin นะครับ ใน library machine นะ อันนี้นะฮะ โทษนะฮะ ตรงนี้เขียนผิดนะครับนะก็มาตรงนี้ครับ machine นะฮะ machine นะครับ แล้วก็เรียก method dot pin ครับ pin นะครับกำหนดให้ขาที่เรากำหนดนะฮะ อันนี้คือขาที่กำหนดนี่คือขาหนึ่งนะฮะกำหนดให้ขาหนึ่งนะครับ เป็น output ครับ นะฮะ นะฮะ machine dot pin นะเรียกใช้ method pin นะครับ แล้วบอกว่าตรงนี้ครับ dot output นะฮะ อันนี้เป็น <coughs> เป็น dot output นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ขา หนึ่ง ถูกกำหนดเป็น output เรียบร้อยแล้ว นะจากนั้นนะครับ ผมจะส่ง logic หนึ่ง ออกไปนะครับ ก็บอกว่าให้ แอล อี ดี แอล อี ดี หนึ่ง ตัวนี้นะฮะทำหน้าที่เหมือน object หรือเหมือนตัวแปรตัวหนึ่งครับ แอล อี ดี หนึ่ง นะครับ dot value ส่งข้อมูลออกไปครับ <coughs> นะ value นะครับ นะฮะ ส่ง logic หนึ่ง ออกไป นะจากนั้นนะครับ ลองรันโปรแกรมดูนะฮะ คลิกปั๊บ อ่า เรียบร้อยเลยครับ นี่ แอล อี ดี สว่างแล้ว เป็น logic หนึ่งแล้ว จริงๆเราสามารถต่อตัวต้านทานกำจัดกระแสได้นะครับ คราวนี้ผมต้องการทำไฟกระพริบครับ ถ้าให้ แอล อี ดี ตัวนี้นะฮะ กระพริบไปมาก็ต้องมีการหน่วงเวลา คราวนี้คำสั่งเกี่ยวกับหน่วงเวลานะครับ อยู่ใน library utime นะ ผมก็ import นะ import นะครับ utime ขึ้นมานะ import utime ขึ้นมานะฮะ จากนั้นผมหน่วงเวลาตรงนี้ครับ utime นะฮะ utime dot sleep นะ sleep นี่เป็น method หน่วงเวลาครับ นะฮะหน่วงเวลาไปเป็นเวลาหนึ่งวินาทีครับ หน่วยเป็นหนึ่งวินาหน่วยเป็นวินาทีนะฮะใส่หนึ่ง หนึ่งวินาทีนะฮะจากนั้นผมให้ แอล อี ดี ดับครับ ก็เขียนเลยครับ แอล อี ดี หนึ่งนะครับ dot value นะฮะส่งข้อมูล logic ศูนย์ออกไปอันนี้ดับนะฮะผมให้ดับเป็นเวลาหนึ่งวินาที นะฮะ sleep หนึ่งนะครับ คราวนี้ดูสิครับว่าถ้าเราจำลองการทำงานขึ้นมา แอล อี ดี จะติดดับจริงไหมครับลองดูนะฮะปุ๊บสว่างหนึ่งวินาทีแล้วก็ดับ นะฮะคราวนี้ถ้าเราต้องการให้ แอล อี ดี กระพริบไปมาครับ วนลูปกระพริบไปมาก็ต้องใส่คำสั่งวนซ้ำไป นะคำสั่งวนซ้ำตลอดเวลาเลยของภาษา Python นะครับคือ while นะฮะ กำหนดคำสั่ง while นะครับแล้วก็ให้เป็น true นะฮะคือให้เป็นจริงตลอดนะฮะคราวนี้ในการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับมันจะจัดกลุ่มคำสั่งโดยการใช้ย่อหน้า นะถ้าเราเคาะออก enter ออกมาตรงนี้นะฮะเห็นว่าย่อหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ งั้นเนี่ยถ้าเราจะเอาลูปมาคร่อมนะฮะตรงนี้เราก็ต้องจัดย่อหน้าให้ตรงกันซะก่อนนะผมใช้วิธีเคาะ space bar ออกไปนะครับอันนี้กลุ่มคำสั่งเดียวกัน นะฮะ เห็นนะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้ลองรันโปรแกรมดูครับจำลองการทำงานดูปุ๊บรันโปรแกรมดูนะครับ แอล อี ดี ก็จะกระพริบติดดับติดดับไปแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้นะฮะถือว่าเป็นตัวอย่างแรกนะครับในการเขียนโปรแกรมให้กับ Raspberry Pi ให้ แอล อี ดี กระพริบ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้คำสั่งวนลูปวนซ้ำตลอดเวลาวนลูปให้เป็นจริงนะฮะแล้วให้ แอล อี ดี หนึ่ง ส่ง logic หนึ่งออกไปนะครับหน่วงเวลาหนึ่งวินาทีนะครับส่ง logic ศูนย์ออกไปหน่วงเวลาหนึ่งวินาทีวนซ้ำตลอดเวลาก็ทำให้ แอล อี ดี ตัวนี้ติดดับติดดับไป นะครับ Library Machine ตัวนี้นะครับเป็น Library ที่ใช้ในการติดต่อกับบอร์ด Microcontroller uTime ก็เป็น ตัว Library ที่เก็บคำสั่งนะฮะหรือเก็บ method เกี่ยวกับการจัดการด้านเวลา เพราะนั้นโปรแกรมนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมแรกนะฮะอยากให้ทุกท่านลองเขียนโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับและลองต่อ แอล อี ดี เพิ่มครับเช่นจากหนึ่งหลอดเป็นสองหลอดแล้วให้แต่ละหลอดสลับกันลองดูนะครับไม่ยากครับ